สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์
เอาละครับกลับมาในช่วงที่ 3 นะครับ Dude Sweet Insider นั่นเอง ช่วงนี้เราจะมีแผ่นป้ายนะครับ จากทาง
ครับ
ไซเดอร์เบย์ของเราเนี่ยนะครับ ก็ให้น้องเขาเลือกว่าจะเอาแผ่นไหน มา
เลือกเลยค่ะ
พี่เม่
จับไปแล้ว
เอาไหนคะเอาไหมพี่เอาไหมพี่ เอาละครับคำถามมีอยู่ว่า คิดว่าเซ็กของตัวเองเนี่ยเปรียบเสมือนดนตรีจังหวะไหน ระหว่างแจ๊สป๊อปเรเก้
อ่า
เวลามีเซ็กกับจังหวะไหน ทีมทำเนี่ยป๊อปนี่เป็นจังหวะไหน
จึ๊บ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 
เลเก้เลเก้
เลเก้ต้องจังหวะยกครับผม
ยังไงฮะ
ฮิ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 
แล้วแจ๊ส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 
ฮิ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 นี่เลเก้เลเก้
แจ๊สแจ๊ส
ตาตา จัด จัด
มีเสียงแซกโซโฟนหน่อย
แป๊บแป๊บแป๊บมันมีหลายแป๊บแป๊บแป๊บแป๊
เอาเป็นเลเก้ดีกว่า
เลเก้อ๋อชอบจิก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 
จิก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 
โอ้โห
จิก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 
ทำไมถึงชอบเลเก้
ไม่ได้ชอบเลเก้แต่คิดว่ามันใกล้เคียงสุด
อ๋อจังหวะจังหวะซอยจังหวะซอย
จังหวะเร็วป๊อปมันก็ป๊อปป๊อป dance ก็ได้นะป๊อป dance ป๊อป dance
ถ้า pop dance
pop dance โอเค
ป๊อป dance โอเคขอให้มัน
จังหวะเร็วหน่อยแต่ว่าอันนี้เขาเลือกเลเก้
คอมเยอะๆจังหวะคอม
เลเก้จังหวะคอมจะเยอะ
ใจชอบ EDM ใจชอบ EDM
จบเลยนะ EDM เร็วมากเลยนะตึ๊ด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 
นาที
ไม่เอาแบบว่าแบบเหงื่อไหลออกทีเดียวเลย
พูดจะเห็นภาพเลย
พูดจะหิวเลยอ่ะคืนนี้ห้องว่างไหมคืนนี้ห้องว่างไหม
มาอีกหนึ่งคำถามมาอีกหนึ่งคำถามเหมือนกันครับมาเชิญเอาไหนแผ่นป้ายไหน โอเคแผ่นสุดท้ายนะครับมีเซ็กครั้งแรกเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
ตอนอายุเท่าไหร่
17
17 17นี่ก็เข้ามหาลัยเลย
ยัง17เอ้ย
ม.5 เหรอ
ม.5 ม.6 อ่ะ
เรียนช้าจังวะเหรอ
เหรอกะใคร
21ก็เรียนจบแล้วไม่เอาวะ
กับคนเก่าเก่าแฟนเก่า
เจอกันได้ไงคนนี้ทำไมเราถึงยอมมอบให้มัน
อ๋ออยู่มัธยมเดียวกัน
อยู่ห้องเดียวกัน
จีบนานไหม
นานอยู่
feeling มันตื่นเต้นไหมกับเซ็กครั้งแรก
ตื่นเต้น
ยังจำได้อยู่ไหม
กลัวตอนแรกไม่รู้ว่าตอนแรกคิดว่านอนทับกันเฉยๆไม่รู้จริงๆคือแบบว่าคิดว่าแบบเหมือนเป็นการนอนทับกันเฉยๆใช่แล้วแบบกลัว
อ๋อ อ๋อเพราะยังเด็กอยู่ เออ
กลัวด้วย
แล้ววันนั้นอะเกิดขึ้นที่ไหน
ส่วน
หอเพื่อน
หอเพื่อน
หอเพื่อนด้วย
อ๋อไม่ใช่บ้านผู้ชายเหรอ
ไม่ใช่บ้านเราด้วยแล้วเพื่อนมันไปไหนอะ
ไม่ใช่
ก็นั่งดูอยู่ข้างๆอ่ะ
ครับผม <laughs> เพื่อนนั่งดูบอลอยู่
ก็ไม่เพื่อนก็ออกไปซื้อของ
อ๋อเหรอ
อ่า
แล้วไม่กลัวเพื่อนจะกลับมาจังหวะพอดีเหรอ
เพื่อนไปไกลมาก
เพื่อนรู้
เพื่อนรู้แหละเพื่อน
อ่ะอ่ะเหมือนประมาณ
เพื่อนรู้ใช่ไหม
รู้เออเออ
นั้นแหละเออเพื่อนรู้
เป็นใจให้เพื่อน
เพื่อนจริงไม่ไปไหนหรอกก็อยู่ตรงนั้นส่องส่องส่องอ
นะส่องอยู่
<laughs>
ยู่
เออ
หรืออาจจะทำรูเจาะไว้หรือ
ข้างๆห้อง
เพื่อนแม่งปีนฝ้าอยู่ข้างบนส่องลง
เปล่าไม่รู้
ใช่
มา
เด็กๆนี่แม่งตัวแสบเลยชอบแอบดู
เออ <laughs> มันอยากรู้อยากเห็นไปหมด
เออ
เออจังหวะวันนั้นอะจังหวะไหนป๊อปร็อกหรือเรเก้ หรือ
คิดว่าแจ๊ดเออแบบเด็กเด็กทั้ง
แจ๊ส
ค่อยๆไปค่อยๆไป
คู่อ่ะ เออ
ตื้อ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  ไปเรื่อย
อ่ะแล้วหลังจากวันนั้นน่ะเซ็กครั้งแรกเนี่ยเรากลับบ้านเรารู้ไหมว่าเรามีเซ็ก
รู้แต่แบบแต่มันแบบคือครั้งแรกมันจะมี
เลือด
เลือด
อ๋อมันจะเจ็บ
ใช่เราคิดว่าเราเป็น
วันนั้นเมนมาเมนมา
คิดว่าอย่างนั้น
ๆอ๋
อ๋อ
คิดว่าอย่างนั้นด้วย
อ เออแล้วก็เรียบร้อยแล้วเลิกกันทำไมคนนั้นอะ
อ่า
ก็เพราะมันเท่านี้ไง
ครับผม
เพราะมันเท่านี้
อ๋อมีหน้าล่ะ
ไม่ใช่คือแบบ
ตอนนั้นที่เลือดออกอะเพราะว่าเขายัดไข่เข้าไปด้วย
เหมือนเขา
ครับผมโอ้โห
คือแบบเป็นคนที่แบบถ้าเกิดมีแฟนถ้ารู้ว่าแฟนคุยกับคนอื่น
อ่าอ่า
เลิกเลย
เหรอ
อ๋อ
คือไม่มีการที่แบบว่าขอโทษหรือว่าให้อภัย
แล้วเราอะ
ออก ไปซื้อกาแฟคุยกับคนอื่นก็เลิกเลย
เลิกเลย
คือเราก็ต้องมั่นใจว่ามันเป็นเรื่องระหว่าง
เฮ้ยอันนั้นมันก็เกินไป
ชู้สาวจริงๆใช่เราก็ต้องดูว่าเอ้ย
จริงเหรออ๋อต้องรู้ใช่ไหม
แบบ ชู้สาวกันจริงๆอ่ะคือแบบมีกิ๊กเป็นกิ๊กกันอะไรอย่าง
อ๋อถ้าซ้ำกัน
อ๋อ
เงี้ย
โดน
แล้วเราทำได้ไหม
เลิก
ไม่ได้
ทำไม่ได้
เราทำไม่ได้แต่แฟนเราก็ทำไม่ได้
ใช่
เราก็ไม่ทำ
ทำ
เราก็ไม่ทำ
อื
เราก็ทำแต่แฟนห้ามทำ
ม
ไม่
ครับผมอันนี้คือเวลาออกรายการก็บอกไม่ทำ
อ๋อ
แต่ถ้าจังหวะดูเราไม่แน่ เออ
<laughs>
เคยจับได้ไหมจับแฟนได้อะ
จับได้ตลอด
คือจับ
เป็นคนที่แบบ
มีเซนส์เหรอ
ไม่ตามแฟนไม่อะไรเลย
อ่ะแล้วจับได้ได้ไงจับได้จากอะไร
ไม่เช็คโทรศัพท์
เออ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะ
โทรมาหาหนูเหรอ
ใช่จะเข้ามาเหมือนประมาณว่าทำให้เรารู้
ยังไงยังไงเช่นที่
คือแบบ
อ่ะล่าสุดเลยล่าสุดล่าสุด
ส่งคือแบบส่งข้อความอย่างเงี้ย
มาหาเราหรือมาหาแฟน
ส่งมาหาเรา
ว่า
แล้วมันรู้เบอร์เราได้ไงวะ อ่ะว่าไง
เขาก็ต้องแบบ
ส่งเบอร์มาว่าอะไรส่งมาว่าอะไร
ใช่ ส่งข้อความมาบอกว่าเนี่ยกำลังคุยกับแฟนเราอยู่
เหรอ
แล้วเขาก็บอกแล้วก็คือแบบเราก็งงไงคือล่าสุดเลยงงงงงมาก
อืม
ก็บอกว่าเอ้ยอะไรวะก็เลยโทรไปโทรกลับไป เขาก็แบบเหมือนประมาณว่า เออแบบก็ คุยกันอยู่อะไรประมาณนี้ก็บอกว่าเอ้ยไม่รู้หรอว่าเขามีแฟนเขาบอกว่าเลิกแล้ว อ่ะเนี่ยเราก็เลยถามตรงๆเลยว่ามีอะไรกันหรือยังเขาบอกว่ามีแล้ว เหลือแต่จะบอกว่าท่าไหนอะไรอย่างนี้
อ้าวแล้วผู้ชายยอมรับไหม
ผู้ชายไม่ยอมรับ
ผู้หญิงคนนั้นมันอาจจะมาโกหกก็ได้
เออมันบอกว่าอะไรมันบอกว่าอะไร พอเราคุยกับผู้หญิงเสร็จเราไปบอกแฟนเรา
ไร้สาระเขาพูดอย่างเงี้ย
เออไร้สาระนะไม่มีหรอก
ไร้สาระไม่มีอะไร
ไม่ได้ทำ
ผู้หญิงมันโกหก ผู้หญิงก็เลยบอกว่าถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ไปดูที่ Facebook เพราะเขาคุยกันเรื่องว่าเขาอะไรยังไงกัน
โอ้อีนั่นก็จะเอาให้ได้
ใช่
ไม่
สรุปก็เลิก
เลิก
เลิก
ผู้ชายไม่รู้พี่ไม่รู้หรอกเพราะว่ามันพี่รู้จักกันแล้วพี่ก็วางโทรศัพท์ไว้มันเอาของพี่ไปพิมพ์
แหม เขาบอกว่าเขามาที่บ้านเขารู้ไหมกระทั่งว่าบ้านของแฟนเราอ่ะมีอะไรยังไง
อ๋อมันคุยมันถามพี่พี่ก็ตอบเพื่อน
เออ
อ่าไม่เป็นไรก็บอกว่าเลิก
กัน โอ้โหโหด
เลิก ขี้เกียจสืบขี้เกียจสืบ
ไอ้โหด
เออขี้เกียจสืบคือจริงๆเป็นคนที่แบบว่า ผู้หญิงนับสามอ่ะความผิดคือจะผิดเล็กผิดน้อยห้ามผิดห้ามโกหกอีกโกหกนี่แบบเกลียดมากโกหกครั้งแรก โอเคที่แบบว่า
inner มา inner มา
ไม่มีอะไรแล้วครั้งที่สองแต่ถ้าผิดครั้งแรกที่ว่ามีอะไรกับผู้หญิงเลยคือเลิกเลย
เออ
เออ
อ๋อ
ไม่สนเลยอะไรอย่างนี้
แต่เราไปมีอะไรกับผู้ชายได้
ใช่
ได้ดิ
เราก็ต้องไม่มี
สบาย
เอ
สิ
อ๋อ
อ เดี๋ยวหลังรายการคุยกันอ่ะต่อ
ไม่มีคำถาม
เปิดป้ายดีกว่าเปิดป้ายดีกว่า
มี เปิดป้ายเปิดป้ายอ่ะอันไหนอันไหน
เอาไซเดอร์ไปหนึ่ง
อันนี้นะครับ
ไซเดอร์เบย์หนึ่ง
ถ้าต้องทำกิจกรรมรักกลางแจ้งคิดว่าจุดไหนน่าจะโอเค สำหรับเรา
กลางแจ้งนี่คือแบบกลางสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
outdoor outdoor
ได้ปะล่ะ
เอา
outdoor
เอาดอ ริมสระ
ริมสระเอาตรงนี้เลยเหรอไม่อายทีมงานเหรอ
จริงเหรอตรงไหน เฮ้ยหมายถึงว่ากับแฟนเขา
เฮ้ย เออ
อ๋อ
ถ้าเกิดจะมีอะไรกับแฟน
ไม่กลัวใบไม้เข้าไปเหรอใบไม้
ริม <laughs> อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้
ใบไม้ลอยอยู่อะ
ครับผมใบไม้ตีวนขึ้นมา
ตะไคร่ตะไคร่ขึ้น
โอ้ยพี่คะพี่คะหนูยังไม่พร้อมหนูยังไม่พร้อมเปล่าพี่ก็ไม่ได้ทำอะไรอ้าวใบไม้ค่ะ
กิ่งไม้กิ่งไม้เอาข้างสระว่ายน้ำเพราะอะไรครับ
ำเฮ้ยมันดูน่าตื่นเต้น
เออ
อยู่ในน้ำอย่างเงี้ยแบบแกงเอ้ยลงไปว่ายน้ำ
เออเออ
คนอื่นเห็นก็คิดว่าว่ายน้ำกันอยู่
เคยไหม ในน้ำเนี่ย
ดูจากลักษณะไอ้นี่เคย
เออน่าจะเคย ที่ไหน
ที่ไหน
เออ
อายจุง
ในสระหรือในทะเล
ในสระโอ้โหในทะเลมันเนี่ยแสบนะพี่
อ๋อโอเค
เอาใครไม่รู้ไม่แน่บางคนก็มีบางคนก็มีครับครับ
สครับไงสครับ สครับขัดขัดขัดผิวโดยรอบ
ขัด
สงสัยเข้าไปข้างในหมดอะ
เอ
เพื่อจะเปลี่ย
อที่ไหนที่ไหนที่ไหน
นสี
โรงแรม
หมายถึงว่าจังหวัดจังหวัด
หัวหิน
หัวหินมันเป็นสระในห้องเราหรือว่าเป็นสระรวม
เป็นพูลวิลล่าหรือว่าเป็นแบบสระรวมแบบนี้
สระรวมแต่เป็นตอนกลางคืนที่แบบเย็นๆ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว แล้วห้องอื่นก็มองลงมาเห็นเนี่ย
เราว่ายน้ำกันอยู่ เราว่ายน้ำกันอยู่
แล้วยังไงอ่ะ
ก็แตะขอบ
กี่โมงกี่โมงดึกๆเนี่ยกี่โมง
ช่วงที่ไม่มีคนตอนนั้นก็
ทุ่มหนึ่ง
โอ้โหเอาจริงๆนะพออยู่ในน้ำยังไงก็ดุดุมดุดุมดุดุมอยู่ดีอะ
มันน่าตื่นเต้นมันก็เร็วนะ
ทุ่มหนึ่ง
กี่โมงกี่โมงกี่โมงประมาณ
ประมาณทุ่มสองทุ่ม
โอ้
ทุ่มสองทุ่ม
ไม่มีคนจริงๆตอนนั้น
โห
โอ้เพิ่ง
เขาอยู่ในห้อง อยู่ในห้องนั่งดูกันอยู่
<laughs> กลับมาจากการกินปูกับอาหารทะเลกันเลยตรงนั้นอ่ะ
ไม่คือแบบว่า คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าทำอะไรที่มันน่าตื่นเต้นมันเป็นเหมือน
เออเอออ๋อมันแป๊บเดียวก็ได้
คือมันจะแป๊บเดียวแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นเอ้ยกลัวเขาเห็นหน้านะทำไงดีอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เออ
พูดแล้วหิวเลยอ่ะอยากกินอาหารทะเลขึ้นมาทันทีเออ
เอามาเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่าครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับรายการ Dude Sweet เอาละครับพวกคุณพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์